คิด คิดว่าสิเฮ็ดหยังดี คือสิเฮ็ดผ้าคลุม เฮ็ดผ้าคลุมนี่ล่ะ ใช้ละด้ายสเข็มสาวเดือน สวัสดีเสือเย็น สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายวันจันทร์เนาะนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ มาทักผ้าคลุมอีกก่อน ผ้าคลุมนี่สิเอาอัน เอาด้ายเนี่ย เอาด้ายซะก่อนค่อยไป อ่า เฮ็ด เฮ็ด อ่า ผ้าขนนำหลังนะคะ เราสิสลับกัน แต่ว่าสาวเดือนสิเฮ็ดเอาเป็นด้ายก่อน แล้วค่อยลงสุดท้ายก็เป็นผ้าขนเนาะ ประหยัดไปจักหน่อย เพราะว่ากะว่าสิให้มันแล้วไปใน อ่า สองม้วน เราสิบ่ได้ซื้อมาเสริมอีกนะคะ เราสิอาศัยว่าเฮ็ดด้ายไป ถักไปจักสองสามม้วนก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาอัน เดี๋ยวเราค่อยเอาผ้านี้ลงปกอีก เพราะว่ามันสิใช้ ใช้ อ่า ใช้ด้ายหลายอยู่ ก็เลยสิเอาอันแบบนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาแบบนี้ก่อน ถักขนาดยาวไปก่อน เอาด้ายซอยจักหน่อยผืนนี้ เพราะว่าผืนที่แล้วเป็นกำมะหยี่เบิดเนาะ ก็บ่เป็นหยังด้ายก็อุ่นคือกันล่ะนะคะ มันก็สิแปลกๆจักหน่อย มันก็สิมีด้ายมันก็สิอยากเรียบๆ เวลาเราเอาอันด้ายกำมะหยี่ถักลงไป มันก็สิฟูๆ มันก็สิ อะ เอาตามนั้นล่ะพี่น้อง เอาตามความคิดสาวเดือนนั่นล่ะ เอาลองเบิ่งนะคะ งานอดิเรกยามมื้อเช้า ก่อนกินข้าวเด้นี่พี่น้อง ก่อนกินข้าวเด้ นึ่งข้าวลูกสาวข้างหม้อข้าวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า ข้าวสุกก็สิไปกินข้าวก่อน แล้วก็สิมาต่อ แล้วก็สิไปอนามัย ไปอนามัยพาลูกสาวไปเอายงเอายานะคะ เป็นไข้เป็นหวัดกัน โอ้ย ระงมเลย อืม ฟ้าใสแฮ่งแตกเป็นไข้ ลุกขึ้นมาบ่มีฮอดเสียงแหบเบิด เอาให้น้ำอุ่นให้เพิ่นกิน ผสมน้ำ ผสมน้ำให้เพิ่นกินมื้อเช้าแก้วหนึ่ง กินยาพาราไปแล้ว กินข้าวโพดฟักหนึ่ง อ่ะ ไปนอนพักผ่อนจักหน่อย กินน้ำอุ่นสิโล่งนะคะทุกคน น้ำอุ่นก็ช่วยได้ แต่ต้องถ้าเป็นคออักเสบเจ็บคอก็ต้องไปเอายามากิน ฆ่าเชื้อค่อยเซาเนาะพี่น้องเนาะ สาวเดือนก็สิขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ กินข้าวแล้วก็ได้ เอายา บ่ว่าแต่ฟ้าใสได้น้อยๆก็บ่ได้ไปโรงเรียนนำ เป็นหวัดคือกันนี่ล่ะพี่น้องบ่มีแรง เมื่อคืนสาวเดือนนอนบ่ค่อยหลับจักเป็นหยัง เป็นนำหวัดนี่บ่ แพ้อากาศแรง นอนบ่ค่อยเป็นสุขเท่าใดมัน นอนก็บ่ค่อยอันนั้นปานใดเมื่อคืน แต่ก็หลับอยู่หลับอยู่พี่น้องหลับอยู่ ข้าวบ่แม่นสุกแล้วบ่หอม หอมข้าวฮ่วยๆพี่น้อง ธรรมชาติยามมื้อเช้าเป็นจั่งซั้น บ่ว่าเสียงนกเสียงไก่ก็ขัน อยู่หม้องสาวเดือนอยู่นี่อยู่ติดธรรมชาติแรงนะคะ นกหลายพี่น้องนกหลายยามมื้อเช้า ทั้งนกทั้งไก่ นกก็ฮ้องอยู่เบิดมื้อไก่ก็ขันอยู่เบิดมื้อคือกัน ไก่นกขันฮ้องแข่งกันอยู่เบิดมื้อพี่น้อง นะ อ่า ถักโซ่ก่อน เอาแบบยาวๆลงไปเลย บัดนี้ข้าวสุกแล้วก็สิเฮ็ดแนวกินกินข้าวแล้วก็สิต้มข้าวโพดอีกนะคะ ข้าวโพด ข้าวโพดซื้อมาเมื่อวาน